สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีครับน้องปุ้ย
สวัสดีค่ะพี่นัทนี่วันนี้นะคะมาเจอปุ้ยแล้วก็พี่นัทเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้เราก็จะมีแบรนด์ตลาดเลย
ครับ ใช่ครับแบรนด์ไหนครับน้องปุ้ย
อ่ะ
Honda CR-V สองจุดศูนย์ ขับสองนะครับ ปีสองพันสิบเจ็ด
ใช่แล้วราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ
ใช่แล้วค่ะ ผ่อนอยู่ตกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทอ่ะ
หนึ่งหมื่น
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ถ้ากู้คนเดียวเงินเดือนเท่าไหร่ดี
ถ้ากู้คนเดียวนะคะตัวนี้หนึ่งเงินเดือนประมาณ สองหมื่น ขึ้น
ขอเงินเดือนสักสองหมื่นสองหมื่นห้าอ่า
สองหมื่น สองหมื่นห้า อ่ะ
ขอเงินเดือนสอง
เงินเดือนสัก สองหมื่นห้า
ถ้าอยากกู้คนเดียวขอเงินเดือนสองหมื่นห้า
ใช่แล้ว
แต่ถ้ามีเงินเดือนหมื่นห้าขอสองคน กู้รวมใหม่คน
อ่าเงินเดือนหมื่นห้าใช่
จูงเมียมา จูงเมียมา จูงพ่อจูงแม่มา
พ่อแม่พี่น้องนามสกุลเดียวกันนะคะสามารถกู้ร่วมรายได้ได้อ่าถ้าอยาก
ครับ มาเลย นะครับผม
มีรถครอบครัวไว้ใช้กันนี่เลยอ่ะ
เนาะ ก็ถือว่าเป็นมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะราคาสูง เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเรทผ่อนก็จะพอตัว แต่ว่าดอกเบี้ยจะถูกเพราะเป็นปีใหม่
เรทผ่อนก็ใช่ ปีใหม่ดอกเบี้ยก็
สองจุดเก้าเก้า ได้ไหม
สองจุดเก้าเก้า ได้ค่ะ
ได้เนาะคันนี้
หกปีอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า ค่ะพี่นัท
เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไหม
ตัวนี้จัดได้เต็มเหมือนกันจัดได้ล้นเหมือนกันใช่
เต็มเหมือนกันเนาะ เอามาแต่ถ้าคุณมั่นใจคุณเครดิตดี ถ้าคุณมั่นใจว่างานการคุณมั่นคงนะครับ statement คุณสวย
เนาะ
คุณเอาเอกสารเข้ามาก่อนจะกำเงินมา ห้าพัน
อ่า
ครับ ถ้าดีถ้าเกิดผ่านได้เยอะไอ้ห้าพันผมคืนให้ด้วย
มา ใช่แล้ว
นะหรือคุณอยากได้เป็นล้อตรงล้อแต่งอยากได้เครื่องเสียงเพื่ออ้าวเครื่องเสียงคันนี้จอ Android ด้วยเครื่องเสียงไม่ต้องละ
เนาะ
คุณอยากได้อะไรคุณบอก
มัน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 มาครบแล้วนะพี่นัท
คันนี้ลูกค้าดูแลรถดีนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงคันนี้ลำดับสองแท้ๆเลย
ใช่แล้ว
นะขอบอกเลย คันนี้นะครับก็สเปคเบื้องต้นของมันนะครับ CR-V สองจุดศูนย์ ขับสองนะครับผมไฟหน้าไฟหน้าขอบอกว่ามันเป็นแยกส่วนการไฟสูงไฟต่ำแต่ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่
นี่ไฟ อือฮึ
นะขอบอกเป็นฮาโลเจนอยู่ แล้วก็มี daylight นิดนึง
นี่เลย ไฟ daylight นี่
เส้น daylight นิดนึง เพื่อคือรถสมัยนี้เขาก็
อันนี้มันยาวถึงนี่เลยไหมคะพี่นัท
อ่าถึงจะถึง
ถึงนี่เลยเนาะ
ถึงอยู่ถึงอยู่แล้วก็สปอตไลท์ด้านล่างเนาะ
นี่เลย ใช่แล้ว
คันนี้ก็ล้อยางยางลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผม
อ่าฮะ
คันนี้ก็จะเป็นยางเดี๋ยวก่อนนะ น่าจะประมาณปีสิบแปดอะถ้าพี่จำไม่ผิดอะเพราะพี่เพิ่งซื้อเข้ามาเองเนี่ยนะ น่าจะประมาณเออยางใหม่ยางใหม่ประมาณปีสิบแปดนี่แหละ
ยางใหม่ ใช้ได้อีกนานเลย
อีกนาน
ยางใหม่ขอบสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบสิบเจ็ดอ่ะมานี่มานี่
อันนี้ก็จะเป็น กุญแจก็จะเป็น smart key เพราะฉะนั้นที่มือเปิดจะมีปุ่ม
ปุ่ม keyless
ปุ่มกดนะ
อ่ะ keyless enter นี่เลย
มีปุ่มกดให้ก่อน ไม่ต้องหยิบกุญจงกุญแจ
ใช่แล้ว
หลายคนเหมือนพี่เมื่อก่อนพี่จับ CR-V ใหม่พี่ก็จะหาที่เปิดตรงเนี้ย
ที่ไหนได้อยู่ข้างล่าง
จริงๆมันอยู่ตรงนี้ เหรอ
<laughs> นี
มันชินมันชิน
่
เนี่ย
โอ้โหใหม่มาก
เหมือนเดิม รถเดิมน็อตเดิมนะครับ อันนี้สายนี่กล้องนะพอดีเขาลูกค้าขอกล้องกลับ
อือฮึ ใช่แล้ว
นะครับ
ให้ดูพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้มีแกะออกเลยนะ
ยังไม่แกะ ลูกค้าดูแลรถดีครับลูกค้าดูแลรถดี
ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
เนี่ย
นี่ยังอยู่ครบหมดเลย
ถาดเถิดตะข่งตะข่ายกันล้ออะไรนี่เครื่องมือยังอยู่
อ่ะนี่ อะไหล่เครื่องมือจากศูนย์ Honda ยังอยู่ครบค่ะ
ครบนี่ครับ ฟิลลงฟิลเลอร์เดิมหมด
ใช่แล้ว
เนาะ ไอ้พวกนี้ก็พลาสติกยังไม่แกะจากศูนย์เลยเนาะ
ก็ถือได้ว่ารักรถ อ่ะรักรถดูแลรถ
ดูแลรถดีแล้วก็ค่อนข้างจะ ใช้อ่าใช้รถถนอม
เนาะ
นะครับแล้วก็แอบของแต่งกระจุกกระจิกให้ไป
อือหือ
นะครับผมมาดูภายในกันบ้าง
พันบาทอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในแผงประต
เนี่ย ชัดเจนูหมดทุกอย่าง
อ่า ปุ่มฟังก์ชัน
ไม่ลอก เนี่ย
ยังอยู่ครบ
รถถ้าผู้ชายใช้จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่แล้ว
ปุ่มจะไม่ค่อยเลือนเพราะเล็บไม่ยาว
อือหือ อือหือ ภายในก็ปกติอยู่แล้วเนาะเป็น
ใช่
อ่า H ซี อาร์ วีก็จะใหญ่
นี่ ใช่
อ่า
อันนี้ก็เป็น push start นะเป็น
กว้าง
push start
อุ้ยหน้าจอเป็น
เนี่ย
Android นี่
Android เก้า นิ้วนี่ครับที่บอกเก้านิ้ว
ใช
ครั่บตัวนี้ก็จะเป็นดู hotspot นะ sharing จากโทรศัพท์ได้
อือหือ
เล่น YouTube อะไรได้แต่พอดียังไม่ได้กดแลใช่ครับจอสัมผัสครับ
ใช่แล้วจอสัมผัส
รุ่นนี้เป็นจอใช้สัมผัสครับใช้ทุบไม่ได้นะครับผม
ถูกก็แตกอะสิ
ทุบก็แตกอ่ะตัว สองจุดศูนย์ ก็แอร์ก็จะเป็นธรรมดาอยู่นะครับยังไม่เป็นแบบหน้าจอออโต้เนาะแต่ว่าคันนี้ก็คือมีดีที่เครื่องเล่น
แต่ว่า ใช่ แต่ว่า
เปลี่ยนมาให้แล้ว
พี่นัทคอนโซลไม่ว่าจะเป็นเกียร์คือยังยังดูดียังใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ
ดูดีอ่ะ ใช่ เจ็ดหมื่นกว่าโลครับ
ใช่แล้วค่ะ
สภาพก็คือ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับกระจกหลังตัดแสงเนาะ
อือฮึ
อ่าเบาะเป็นไฟฟ้าหนึ่งข้าง
ภายใน อ่ะ
ไฟฟ้าหนึ่งข้าง
ลืมบอกเป็นสีครีมเนาะ
อันนี้เดี๋ยวฟอกให้เดี๋ยวมันจะขาวกว่านี้
ใช่สีครีมสีเบจเดี๋ยวเราจะฟอกฆ่าเชื้อทำความสะอาดให้
ใช่
ข้างหลังก็จะมีแอร์
ใช่
นี่ อ่ะ
ใช่
นี่เลย
คันนี้อย่างที่บอกก็คือห้าที่นั่งข้างหลังพับเบาะได้
อือหือ
เนาะ
เหมือนกันทั่วไป รถครอบครัวคือนั่งส่บายกว้างขวาง
ใช
นี่
ใช่เลย
เอ่อ มีถาดแบบว่ารองแบบ คือแบบยกออกมาทำความสะอาดได้เลย
ผมสาม ดีผมสาม
อ่ะ
ดี ห้า ดี เจ็ด ดีอะไรตอนนี้ที่เขาฮิตๆกันนะนะ
อ่ะ ที่อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียก
อะไรนั่นน่ะ
พรม ห้า ดี สามดี
ใช่เจ็ดดีแปด
เจ็ดดีอะไรเนี่ย
ดี เก้า ดี อะไรของเขาแล้วน่ะผมไม่รู้ว่าเขาวัดจากอะไรไม่รู้ดูมิติไหนกันบ้างเนี่ยกล้องมองหลังมีครับ
เนาะ
มาเดี๋ยวเข้าให้ดู
มีมีนี่ไง
ปั๊บ แต่พอดีเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้คือเขาจะมีจับด้วยว่าประตูบานไหนเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเห็นปะ
อ่าฮะ
พอเปิดประตูขวาเนี่ยเห็นปะประตูขวาก็เปิดเห็นนะเปิดประตูซ้ายอยู่ประตูก็เปิดนะครับ
อือฮึ อ่ะ เดี๋ยวพี่นัทจะพาไปชมห้องเครื่องกัน ตัวนี้ก็ body ใหญ่เนาะ ซี อาร์ วีเครื่อง
นั่งสบายเนี่ยนั่งเที่ยวต่างจังหวัด
สองพัน ใช่ โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยแบบเที่ยวอุทยาน
พาคุณพ่อคุณแม่กลับไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างจังหวัดคือนั่งแบบไม่เมื่อยคนแก่ใช
ใช่ สี่คนอ่ะ สวยๆ
่
สี่คนสวยๆอย่าอย่าติว่ามันเลอะครับให้ดูว่ามันเพิ่งเข้ามาเนาะ
นี่ให้ดู อ่ะฮะ
อันนี้ยังไม่ได้ล้างถ้าล้างก็สวย
ใช่
นะเหมือนเราอาบน้ำอาบน้ำก็สวย
อือฮึ
มา สังเกตอะไร มาร์กเหมือนเดิม
มาร์ก อ่ะ
นะครับนี่นอกจากขายเราก็จะให้ไอ้นี่ไปด้วยนะให้วิธีการดูรถกันไปด้วย
ใช่แล้ว
ให้วิชากันไปด้วยนะครับ
มีมาร์ก มีรอยอาร์ค อ่ะ
รอยอาร์คมีมาร์คมีแต่รอยเชื่อมไม่มีแน
มาร์กมีรอยเชื่อมไม่มี
่
เดิม
นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่ขยับ
ๆน็อตนี่ น็อตยังไม่ขยับเลย
ขยับในที่นี้ก็ต้องดูด้วย
นี่ค่ะ
ว่าขยับเพราะทำสีหรือขยับเพราะเปลี่ยนเนาะไอ้ทำสีอนุโลมไม่ว่ากัน
อ่ะฮะข้าง นี่เลยน็อตยังไม่เคยเปิดเคยไขยังไม่เคยขยับเลยนี่วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ